สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ เอาก็มีข่าวจาก อี เอ ประกาศบอกตามหน้านี้เลยนะอ่ะเพื่อนก็หยุดพอหยุดพอดูแล้วกันมีการอัปเดตวันที่ ยี่สิบหก กันยา จะมีการอัปเดตเป็น เอฟ ซี Mobile ก็เพื่อนก็ไปอัปเดตกันเด้อเอาไปดูหน้าข่าว วันนี้จะมีข่าวที่แจ้งให้ทราบ และอย่างที่ปกคลิปเลยเนาะวันนี้เราจะรับผู้เล่น ได้แก่ เนสตากับออวิลันเอาบอกแต่ต้นคลิปเลย เราไปดูกันเลยว่าเราจะรับกันยังไง เอากดเข้ามา ที่การเซ็นสัญญาปริศนา แล้วเราก็เลือกมารับเนสตา แล้วก็มีตัวหนึ่งหนึ่งหก เอากดรับเนสตาก่อน มา วูบมา ได้เนสตาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิตาลี ซี บี เอซีมิลาน เนสตาอือหือได้หนึ่งหนึ่งสี่มา จับลงเลย เอาดูไปเรื่อยๆได้เนสตาจาก อี เอ แจกช่วงนี้ เอาเราก็ไปต่อ ตอนแรกว่าจะทำคลิปแยกแล้วเอาไปมาเอารวมกันเลยซะดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลาเวลา ต่อมาเราก็มารับผู้เล่น นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งหนึ่งหกนะ อี เอ ก็แจกอีกอ่ะเอาดู line up ก่อน มีใครบ้างมีเนมาร์ ลูดิเกอร์ วินซุจูเดียเซนตี้ออวิลัน บูเลอร์เอาดูกันพร้อมไป กดดึง สามแสงไป แผงเสมอหนึ่งแสง มาสองแสง เอาแสงสุดท้ายแสงที่สามมา บูบไป บูบอืม บูบมา ซาอุดิอาระเบีย อาร์ ดับเบิลยู พรามได้แก่ออวิลันนั่นละหนึ่งหนึ่งหก ตัวนี้จี๊ดจ๊าดจับใจเลยนะจับมาลงเล่นสุดยอดมากตัวนี้เอาไปดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะเทรนไปด้วย ตอนแรกว่าจะทำคลิปแยกแล้วเอาไปมาเอารวมกันเลยเอาจัดในคลิปเดียว full step เลยเอาเดี๋ยวมาโอนเวลก่อน เดี๋ยวลงสำรองกันก่อน เอาเอาวิลลันลงมา มาในสำรองแล้วก็จะ train หาตัวก่อน ดูใครดี เอาลงเอาเนสตาลงมาอีกก่อน เอาหาเนสตาก่อนเอาเนสตาลงมา อยู่ในสำรองก่อน เอาให้มันเป็นระบบระเบียบก่อนแล้วก็จะได้จัดตัว train ให้มันเรียบร้อย เอาเนี่ยดูสิ ตัวไหน train ดี จานยังป่ะหรือใครเอาจานยังเอามา มาจานยัง train ไป เอา train กับเนสตาก่อน ได้เจ็ดร้อยหกสิบเอา train ไป เอาลุย train ต่อออวิลัน ตามลำดับ อันนี้ เอามานิโควิลเลียมมาแทน เอาออวิลัน โอนเวลกันไป ออวิลัน train ยี่สิบหก เนสตายี่สิบห้า เอาเดี๋ยวไปดู โอ วี อาร์ รวมกันทั้งสองตัวเลย ตามชื่อคลิปเลยโคตรสุดเลยวันนี้บอกเลยสองตัวใหม่โคตรสุด เล่นให้คุ้มค่าเลยก่อนที่จะอัปเดตใหม่ จัดทีมลงเข้าไปก่อน เอามาเปลี่ยนกองหลังเซนเตอร์แบ็กเอาให้มันตรงตำแหน่ง เอาเนสตาลงมา แทนคาเซมิโร่แต่คาเซมิโร่ก็ยังอยู่นะเป็นตัวสำรองอเลสซานโดเนสตาเอา stat ตามนี้แหละเพื่อนก็หยุด pause หยุด pause เอาเด้อ เอาตามนี้เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็หยุด pause หยุด pause เอา จะได้ดูชัดๆ train ยี่สิบห้า เต็มเต็ม เอา up skill boost ก่อน boost สิบแปด โอ วี อาร์ รวมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเอามาดูนี่อีกออวีลัน ตัวจี๊ดจับใจเลยตำนานตัวจี๊ดของทีมชาติซาอุดิอาระเบียโอ้เพิ่งได้ตัวหนึ่งหนึ่งหกมาเอาลงเลย ดูสิ เอาสูสีอยู่ เอาจับเลยดู stat เอาออวิลัน ตามนี้ ตามนี้เลยเป็นเพื่อนหยุดพอหยุดพอเดี๋ยวดูเด้อ มันมีรายละเอียดอยู่ก็ดูใน ในการหยุดพอหยุดพอดูเอาเอาตามนี้ละ ลุย full step เอส ซี แต่ตอนเอาลงอาจจะเปลี่ยนแปลงก่อนเอาเป็นเอาไว้ครึ่งหลังเอาเลยเอาครึ่งครึ่งแรกเอาลงตัวต่อตัวเลย head to head เลย เอา ลุยดูพร้อมกัน จีจ๋าจับใจบอกเลยตามชื่อคลิปเลยโคตรสุด สุดยอดจริงๆมาเจอกับทีมท็อปแนนฮอสเปอร์ โอ วี อาร์ ใกล้ๆกันด้วย อือหือ โคตรสุดบอกเลยอะบอกตรงๆ ผมมาระบบ ห้า สอง หนึ่ง สอง เพื่อนมาระบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไหว ลุย ผมได้เคลียร์ก่อนดิวันโดมาที่เอลัสเอลัสมาที่เอนโซโอ้โหตอกหนึ่งทีโชว์สเต็ป แม็กไกวไม่ได้แม็กไกวอ่ะ <laughs> มีเสียงหน่อยคาร์ลอเบโตล็อกหนึ่งที เอาส่งมาที่เนต้าได้จับบอลแรกแล้ว เอนโซมาที่คาร์ลอเบโต เยลัสมาที่โอ้โหตอกยาวเลยคาร์ลอเบโตเอายังไง ดึงส่งคืน ตอกก็เยลัสยิงไปติดตัวอีกเอาโคลมิชุลชุลเกอยู่เอา ชุลมุนชุลเกอยู่หน้าประตูนี่ละเอา ทางเพื่อนได้เตะโดยชไมเคิลชไมเคิลโยนย่อยๆมาไม่ไม่ไม่ไปอะในมง <laughs> มีเสียงแหลมหน่อย <laughs> เอาจะตอกเสร็จเนต้าอีกดักจังหวะไว้ได้เนต้าขึ้นเกม เอนโซตัวใหม่เป็นซีซั่นหน้านะเอนโซเฟอร์นันเดสอ้าวได้บอลดิมแฮร์รี่ไม่ไกวอะ มาที่เดอะบอยอลอนโซดึงหนึ่งสองสามสี่มาที่หลาม หลามกระชากหลุดเดี่ยวมาใจวิววิวแต่ก็ต้องลุย เอายกหนึ่งสองต่อ เตะโรเบโตคารอสสปีดเก้า อองดีส่งมาโฮเซอยู่ที่ดิเวนโดดิเวนโดดึงช้านิดหน่อย ทำสเต็ปมาโดยเวลาประกบแท็กเกิลอยู่เอาดึงฟาว เอาแต่ยังไม่ได้เอาเฮอร์นันเดสได้อยู่เอนโซ เอนโซตัดบอลนำที่เดบอยบอลแทงอลิวโดตอกหนึ่งที เลี้ยงมากินเส้นมากินแดนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอา โยกทีอืมจาน โอ้โหโยกมาไม่ได้ฟาวเราโยกเอง <laughs> เอาลิวโดตัดบอลได้ มาที่เดบอย อีรัตยิงเลยติดโซแคมเบล นิดเดียว เอาลุยต่อ บอลอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอส สปีดเก้าเอาโยกหนึ่งสองสามมิลิวันโดประกบอยู่ ไปโดวิ่งตามโยนย่อยๆมา แม็กไกวคนนี้คนเดิมมงได้ที่คาร์ลอสอาเบโต ส่งมาที่เอนโซเฟอร์นันเดสตอกตรงกลางมาเดบอยอลอนโซมาที่หลามหลามขึ้นเกมมาดึงหนึ่งจังหวะรอเพื่อนก่อนส่งมาที่ เค วี บี คือมินเดบอยเยนลัดมาเอนโซเฟอร์นันเดสตอกหนึ่ง จับลัดยิงเข้าไปประตูโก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  เอนโซเฟอร์นันเดสโอ้โห ได้จากความได้ยิงจากความผิดพลาดของกองหลังนะ เคลียร์ไม่คาด เสร็จเลยโชกไปยิงเต็มคอรอเต็มแข้งเลยพัวไปเลย เอาเพื่อน อยู่กันก่อนอย่าเพิ่งไป อยู่กันก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งไปนะกลับมาก่อน โอ้โหเพื่อนออกไปซะแล้วเอาไม่เป็นไรลุยกันต่อ โคตรสุดเลยตัวนี้ สุดจริงๆอะเปี้ยนเลยเอามาแทริวันโดดูสิ ออวีลันตัวจีทีเด็ด อือทีมจาก ตำนานจากซาอุดีอาระเบีย ออวีลัน อือมาดูซิว่าจะสุดสมชื่อต้นคลิปหรือเปล่าโหสุดเนี่ย ไคเซโด ออวีลันโหแย่งบอลได้อืหมาหลุดเดียวหลุดเดียวมาหนึ่งหนึ่งโอ้โหตอกหนีล็อกหลบยิงโอ้โหเข้าไปแล้วหนึ่งศูนย์โคตรสุดเลยออวีลัน จับมายืนหน้าหน้าคูเป็นไงอะไรอย่างสุดเลยเพื่อนๆนี่ลูกเดียวนะอ่ะดูที่สุดจริงว่าโอ้โหยิงด้วยสายคมจัดคมจริง มาเพื่อนได้เคลียร์ดิบันโดมาที่ไคเซโด มาที่เอรัสประกบโจ เอรัสมีแซะนิดหน่อย มาที่ออวิลันตามประกบโยวิ่งโหความเร็วสูงเลยอ้าวแต่ตัดบอลได้เกือบ ผิวจัดเลยตัวนี้ตัวไม่ ออวิลันวิ่งวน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 ลองเลยละ ลองศักยภาพเลย ส่งมาที่ มูสละ มูสละทำบอลมาเอาตัดบอลด้วยเดอะบอย เค วี บี ส่งมาที่คอร์ลเบโตโยนย่อๆติดโคเซอีก ล็อกหนึ่งสองสามเอาแม็กไว้ตัดบอลได้ ขึ้นเกมที่อลอนโซติดอีกโอ้โห คุกคิกอยู่ตรงนี้ละจะโดนประตูเข้าไปละ เนสตาตัดบอลได้แข็งแกร่ง อ๋อไปนั้นส่งให้เอียรัตเอียรัตโอ้โหวันทูมาทำชิงมาโอ้โหส่งหลุดเดียวมาแล้วยิงรู้ตะลึงมาสายเต็มข้อเข้าไปอีกแล้วโอ้โหโคตรสุด โอ้ยรันโคตรสุดเลยครับเพื่อนๆอืมสองลูกรอลุ้นแฮตทริกนะโอ้โหเลี้ยงมากินตัวมา ตะบันด้วยสายเต็มข้อ อย่างสุดเลยอ๋อวีรัน อือ ทีเด็ดมายืนหน้าคูเอา อ๋อวีรันอีกเอาลุ้นอีกอ่ะลุ้นประตูที่สามแฮตทริกเลี้ยงหลุดเดียวมาโยกโยกก็ นิดเดียวหมดแรงสะก้อน เยนรัตได้บอลโยตามประกบ เยนรัตแซบจนได้บอลเดบอยส่งมาที่ออเวลันโหที่ปั้นเลยนะโยกหนึ่งสองสามสี่ โดนเซฟ โดนชไมเคิลเซฟโอ้โห สุดเลยออวิลันเนี้ย เดอะแบก เอาบาลานบ้งเต็มหัวสี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ ลูกนี้ฟิลิปลามโยนย่อยๆเข้าหมดก็บ้งเข้าไปเลยนะอ๋อวีลันเอ้ยวาลานพูดผิดขอโทษขออภัยวาลานม่งเต็มหัวเลย โคตรสุดโคตรได้เลยนะนะ โอ้โห สี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ไม่เคยยิงได้เยอะขนาดนี้ ต่อลิวันโดมาที่ไคเซโด เอาออวิลันได้บอลอีกโอ้โห ตัดด้วยความแรงสูงโยกหนึ่งสองสามสี่ ลูกนี้จะปั้นละปั้นด้วยตัวเองเลยโยกหนึ่งสองสามสี่ทำบอลโยกดึงมาดึงมา หลอกแล้วยิง ติดโอ้โหมาเข้าทางที่เอนโซโอ้ได้ลูกส้มหล่นนะกรอบเขตโทษ โอ้โห เอนโซเฟอร์นันเดส ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โหสุดเลยเพื่อนๆยิงฉลับไปเอนโซรออยู่หน้ากรอบเขตโทษยิงเข้าไปโอ้โหสบายเลยห้าศูนย์พูนสวัสดีเลย เอาลุ้นประตูเพิ่มอีกไคเซโด เดอะบอยอย่าแย่งเข้าไปจะโชคได้หรือเปล่าเอาเดอะบอยได้บอลอีกโอ้โหตัดมา นิโควิลเลียมส่งมาที่ออวิลันจะลุ้นแฮตทริก แต่ขึ้นแดงจ่าเลยนะ จะลุ้นแฮตทริกจะได้หรือเปล่าเวลาก็เหลือน้อยลงไปทุกทีเอาตัดบอลได้อีกนิโควิลเลียม ออวิลันยกหนึ่งสองสามสี่ยกกลับมา จะยิงให้ได้โอ้โหเหลียงจนไม่ได้ยิงเอาหมดเวลา เอาชนะไปหาประตูต่อศูนย์ อย่างชื่อคลิปเลยโคตรสุดบอกเลยโคตรสุดเอาแต่เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแงมแงมแงม